เปิดภาพปัจจุบัน 7 นางเอกทองดีในทองประกายแสด 7 เวอร์ชั่น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังคงสวยไม่สาง จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณปุ้ยวันธนาบุญบันเทิง ผู้รับบททองดีในเวอร์ชันภาพยนตร์เมื่อปีพ.ศ. 2517 ในช่วงหนึ่งขณะที่เส้นทางกำลังสวยหรูมีงานรุมติดต่อเข้ามาไม่ขาดสาย คุณปุ้ยก็ได้ตัดสินใจลาออกจากวงการบันเทิงกระทันหันเพราะไปใช้ชีวิตครอบครัวกับพระเอกราชานักบู๊คุณรักอภิชาติในสมัยนั้น และเมื่อสามีล้มป่วย คุณปุ้ยออกมาเป็นแม่ค้าเร่ขายของตามตลาดนัดพร้อมๆกับขายข้าวแกง แต่ในเศรษฐกิจไม่ดีทำให้คุณปุ้ยต้องเลิกขาย ปัจจุบันคุณปุ้ยอายุ 69 ปี และมีงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่บ้าง คุณรัชนีจันทรังสี นางเอกทองประกายแสด เวอร์ชันละครโทรทัศน์เมื่อปีพ.ศ. 2522 ที่ออกอากาศทางช่อง 9 นอกจากจะเป็นนางเอกหนัง นางเอกละครไทย นางเอกละครวิทยุแล้ว ยังเป็นนักประพันธ์ชื่อดัง และนักพากย์อีกด้วยนะครับ ปัจจุบันคุณรัชนีได้เสียชีวิตแล้วนั่นเองครับ คุณอูมวิยดาอุมาลิน ผู้รับบททองดีในเวอร์ชันละครโทรทัศน์เมื่อปีพ.ศ. 2524 ที่ออกอากาศทางช่อง 3 ปัจจุบันคุณอูมอายุ 69 ปี คุณอูมเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานการแสดงให้เราได้ชมกันมากมายหลายเรื่อง ปัจจุบันชีวิตบางส่วนได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัด ไปทำสวนทำไร่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และมีรับงานละครในวงการบันเทิงอยู่บ้างให้แฟนๆได้หายคิดถึงนั่นเอง คุณชุชุดาภาผู้รับบททองดีในเวอร์ชันภาพยนตร์เมื่อปีพ.ศ. 2531 คุณชุเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มากความสามารถทั้งงานละคร งานภาพยนตร์ รวมถึงละครเวทีที่ได้การันตีผลงานด้วยรางวัลจากวงการบันเทิงทั้งงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังมากมาย ปัจจุบันคุณชุอายุ 56 ปี นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ยังเป็นครูฝึกสอนการแสดงของบริษัทชนลำพีและสถาบันฝึกสอนการแสดงสุวนันท์อะคาเดมี่ได้รับการยอมรับและได้รับความนับถือนั่นเอง คุณธัญญาธัญเลศนักแสดงสาวมากฝีมือลูกครึ่งไทยอเมริกัน ปัจจุบันอายุ 47 ปี ผู้รับบททองดีในทองประกายแสด เวอร์ชันละครโทรทัศน์เมื่อปีพ.ศ. 2544 ที่ออกอากาศทางช่อง 5 โดยละครเรื่องนี้นั้นเป็นการรับบทที่แรงขึ้นของคุณธัญญา ซึ่งตอนที่เข้าวงการมาใหม่ๆ เธอรับบทบาทนางเอกใสๆมาโดยตลอด อีกทั้งคุณธัญญายังมีภาพพจน์ของสาวน้อยแสนดี และไม่มีข่าวเสียหายใดๆเลยนั่นเอง คุณพิงกี้สาวิกาผู้รับบททองดีในทองประกายแสด เวอร์ชันละครโทรทัศน์เมื่อปีพ.ศ. 2555 ที่ออกอากาศทางช่อง 8 และได้คว้าเอาสาวพิงกี้มาร่วมงานในฐานะนักแสดงอิสระเป็นครั้งแรก เรียกเสียงตอบรับจากแฟนๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันเธออายุ 38 ปี และได้ผันตัวเองมาเป็นแม่ค้า พร้อมกับทำงานในวงการบันเทิงไปด้วย ขยันสุดๆไปเลยล่ะครับ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวสุดฮอตใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สิ้นสุดการรอคอยสำหรับละครแนวโรแมนติกดราม่าเรื่องทองประกายแสดเวอร์ชันละครโทรทัศน์ในปีพ.ศ. 2567 ที่ออกอากาศทางช่องวัน 31 และเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ได้นางเอกสาวฝีมือดีใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมารับบททองดี บอกเลยใช้คำว่าสนุกได้เปลืองสุดๆ เล่นดีถูกใจแฟนละครมากๆ ทำเรตติ้ง number one ของแท้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งพุ่งต่อเนื่องเลยนั่นเองครับ ปัจจุบันสาวใบเฟิร์นอายุ 31 ปีนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ